สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์ครับ วันนี้ก็มาซ่อม body ครับสำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS Vivo ZenBook ตัวนี้นะครับ ก็มาในการเอ่อบอดี้แตกฝั่งนี้นะครับ เราก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ครับ ก็สามารถเปิดปิดใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง body แตกก็สามารถมาทางร้าน ตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะเออขอโทษครับเออซ่อมได้นะครับผมสำหรับบอดี้แตก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น body ขาจอหรือว่า body เอ่อ ตรงเคสแตกก็สามารถซ่อมได้นะครับผม นี่นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไปด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถมา ตรวจเช็คประเมินซ่อม เบื้องต้นที่หน้างานได้เลยนะครับ ทุกสาขาครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไปด้วยครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพลนะครับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ Mega Bangna นะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับไอฟิวบางนาครับคุณลูกค้าท่านใด สะดวกก็สามารถใช้บริการได้เลยครับต่างจังหวัดจะมีสาขาจันทบุรีด้วยนะครับ ก็จบงานนะครับสำหรับการซ่อม body นะครับ วันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ